สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ วันนี้ก็มาเปิดไพ่ทำนายดวง 12 ราศีนะคะ ของเดือนเมษายน 2567 นะคะ เป็นดวงการงาน การเงิน โชคลาภความรักนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ก็อยู่ในธาตุดินเนาะ ในช่วงนี้จะเป็นยังไง เราจะมาดูพื้นดวงกันก่อนนะคะ สองดาบขึ้นมาเลย ช่วงนี้มีเรื่องอะไรต้องตัดสินใจเหรอคะ มีตัวเลือกทางเลือกมานะคะ ให้เราต้องตัดสินใจ ให้เราต้องคิดนะ มีช้อยมาให้เลือกละนะคะ ว่าจะไปทางไหนดีนะคะ สองคนสองทางสองงานนะคะ มีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะ มาดูต่อนะคะ ว่าเป็นยังไงต่อ จัดเม้นมาเลย ไพ่ปาฏิหาริย์นะคะ ไพ่สิ่งฟื้นคืนชีพ สิ่งเก่าๆจะฟื้นคืนกลับมา อะไรที่เรายังไม่รู้ก็จะได้รับรู้นะคะ ในเรื่องของทุกอย่างนะคะ อาจจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของคุณก็ได้นะคะ นะ สิ่งที่คุณยังไม่ได้รับรู้นะคะ จะฟื้นคืนกลับมาให้คุณได้รู้ความจริงนะคะ เป็นอะไรที่เป็นค่อนข้างที่เป็นไพ่กรรมเนาะ กรรมะ อะไรที่เคยทำไว้อะไรที่ดีๆ อาจจะกลับคืนมาหาเราก็ได้นะ หรือว่าจะมีคนเก่าๆกลับคืนมาก็ได้ นี่แล้วแต่ว่าจะเป็นยังไง เรามาดูไพ่ต่อค่ะ โอ้ย ไพ่สวยมาก พลังงานดีมากนะคะ The Empress ค่ะ The Empress คนลัคนา ไอ้คนวันศุกร์นะคะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีพฤษภได้ คนราศีพฤษภได้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ เป็น คุณแม่ที่เป็นผู้มีแต่ให้จักรพรรดินีนะคะ The Empress Abundance เป็นผู้ที่มีความรุ่งเรืองเจริญ แล้วก็มีความสมบูรณ์พูนสุขอยู่ในตัวนะคะ นะ เป็นอะไรที่ดีมากยืนหนึ่งนะคะ ยืนหนึ่งของมนุษย์แม่เลยแหละนะคะ ผู้ให้ที่ดีนะคะ ราชินีดาวศุกร์นะคะ มาต่อกันนะ โอ้โห รวยนะคะ คุณเป็นคนรวย <laughs> การเงิน แต่มันอยู่ในตำแหน่งอดีตนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นพื้นฐานของชีวิต ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ 10 เหรียญนะ 10 เหรียญก็เงินทอง เต็มตัวเต็มที่นะคะ มีเงินมีทองนะ เป็นพื้นฐานให้ชีวิตนะคะ ครอบครัวก็ดีนะคะ ในเรื่องนี้นะ ไพ่อดีตจริงๆของคุณก็คือตอนนี้คุณกำลังพักอยู่เลยนะ อาจจะเยียวยาใจตัวเอง หรือว่าเป็นช่วงที่คุณเวเคชั่นก็ได้เนาะ พักทำสมาธิอยู่ที่บ้านเนาะ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงนี้ก็คือคนวันศุกร์นะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อนาคตอันใกล้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ อนาคตอันใกล้ภายอนาคตนะคะ8คทาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ น่าจะมี การสื่อสารที่ดีนะ อะไรบางอย่างที่เข้ามาติดต่อมา อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินแล้วแต่นะคะ เรื่องที่เข้ามา connection กับคุณ มีการสื่อสารเข้ามานะคะ อาจจะมีใครเดินทางมาหาก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะได้เดินทางไปหาใครเกี่ยวกับเรื่องงานนะ มีการสื่อสารที่ดีค่ะ มีการติดต่อเข้ามาแน่นอนเลยนะ อะไรที่ยังไม่โฟกัสที่เป็นปัญหา คุณ move on จากอะไรมาในช่วงนี้นะคะ เหมือนคุณจะเดินจากในสิ่งที่เราไม่พึงใจ move on จากไป 8 ถ้วยนะคะ เป็นอารมณ์ความรู้สึก ที่ อาจจะไม่ถูกใจสักเท่าไหร่ ทำให้คุณเนี่ยได้ move on นะคะ จากเดินจากไปนะ เดินจากในสิ่งที่คุณ อาจจะรักแต่ไม่พึงใจ เอารักแต่ไม่พึงใจนะ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยต้องเดินออกจากสถานการณ์นั้นนะคะ นะ 8 ถ้วยนะคะ นะ มาต่อนะคะ แนวทางการแก้ไขของคุณคืออะไรเอ่ย ช่วงนี้นะคะ น่าจะเป็นเรื่องที่ คุณเจอในเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีนะคะ อาจจะมีคนหลอกลวงหรือคน ทำอะไรไม่ดีกับคุณนะคะ มันเป็นเดวิลเนาะ หรืออาจจะเจอคนเจ้าชู้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ทำให้คุณหันหลังกลับ ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะคุยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ในด้าน ความรู้สึกคุณเป็นยังไง ความรู้สึกนึกคิด ความคิดของคุณนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง Queen of Wands ค่ะ คุณเป็นคนเก่งเนาะ เก่งงานมากๆนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เป็น คนที่ค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเอง เก่งงาน แล้วก็สามารถที่จะ พราวในตัวเอง มีความพราวในตัวเอง โชว์ผลงานนั้นได้ ตัดสินใจได้แม่นยำนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งมากๆในเรื่องของงานนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองนิดๆนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจ เพราะว่า เป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็ทำได้ สามารถที่จะโชว์ได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เป็นคนดื้อหน่อยๆด้วย <laughs> ดื้อยังไงรู้ไหม เหมือนแมวอะค่ะ เนาะ ดึงหูเขาจะถอยหลังนะแมวอะลองดู ถ้าดันไปข้างหน้า เขาจะไม่ไปอะเขาจะถอยเขาจะ เหมือนกับหนีเราอะนะคะทำในด้านตรงกันข้าม ดูเหมือนเขาจะเป็นคน ง่ายๆนะคะ ในความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ยในสายตาคนอื่นคุณก็จะเป็นคนที่ใจดีดูอะไรค่อนข้างจะ nice นะคะแล้วก็ค่อนข้างจะ soft friendly อะไรประมาณนี้แต่คุณเป็นคนดื้อเงียบนะคะ ใบสรุปจบค่ะเป็นยังไงในช่วงนี้สิ อ๋อ The Star เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ คุณอธิษฐานขออะไรไว้คุณจะได้ดังประสงค์นะคะ โดดเด่นในวงสังคม อาจจะโดดเด่นในงานของคุณด้วยก็ได้ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เนี่ยจะประสบผลสำเร็จนะคะในเรื่องนี้นะคุณอธิษฐานขออะไรไว้จะได้นะคะตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเยียวยานะคะ ในเรื่องที่คุณตัดสินใจนะคะคุณจะทำได้นะคุณจะคิดได้แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ มีอยู่ใบเดียวที่ มีอยู่2ใบเนาะใบเดียวก็คือคุณเดินหนีจากอะไรนะ คุณเดินหนีจากอะไร หันหลังให้กับอะไรเนี่ย ขอดูนะคะ Queen of Cups อาจจะเป็นเรื่องของความรักจริงๆนี่แหละนะคะ อาจจะเจอคนเจ้าชู้นะคะ The Devil เข้ามานะมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรประมาณนี้คุณก็เลยได้เดินหนีแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะพราวในตัวเองคุณไม่สนใจ no สน no care นะคะ แล้ว The Star มาบอกว่าคุณเป็นคนโดดเด่น และสามารถที่จะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานในเรื่องของคุณทุกอย่างที่ตอนนี้ที่คุณกำลังเยียวยาตัวเองนะคะ เนาะคุณตัดสินใจได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ พื้นดวงดีค่ะนะตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของการงานการเงินนะคะแล้วก็ การงานการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ ลืมให้ดูไพ่ใต้สำรับเป็นเด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบนี้ค่อนข้างจะมีคน ยังคอยส่องคอยมองคุณอยู่นะ อาจจะเป็นอะไรที่คุณเดินจากมาก็ได้นะคะ ยังส่องยังมองอยู่นะ อาจจะเป็นอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดค่ะว่าการงานการเงิน โชคลาภของคุณมีไหมในช่วงเดือนเมษายนของ คนลัคนาราศีกันย์นะคะ ใบแรก The Strength นะ The Strength คุณเอาอยู่ค่ะงานยากๆยังไงคุณก็เอาอยู่นะคะเป็นงานง่ายไปเลยอะค่ะนะ The Strength ลัคนาราศีสิงห์นะ งานอาจจะยากในเรื่องของงานนะคะแต่คุณก็เอาอยู่ คุณเป็นคนเก่งงานนะอย่าลืม แล้วก็มีเงินเข้ามา support ด้วยสินะคะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรได้นะคะ Queen of Pentacles การเงินนี่ค่อนข้างจะอยู่ตัวเลยนะคะ อยู่ได้ สวยเลิศเชิดหยิ่งเลยแหละนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ค่อนข้างจะมั่นคงด้วยนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ห่วงตัวเองนะ รักตัวเองมากนะ ดูท่าแล้วตั้งแต่เยียวยาแล้วก็เรื่องตัดสินใจแล้วก็เดินออกเนี่ย คุณน่าจะเป็นคนที่รักตัวเองค่อนข้างมาก อันนี้เป็นพื้นฐานความคิดพื้นฐานนะคะว่าถ้า เราจะให้ใครมารักเราเนี่ยเหมือนที่เรารักตัวเองน่ะได้เนี่ยนั่นคือสิ่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งความรักที่ดีๆน่าจะให้กับตัวเองก่อนนะคะ ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะคะ เมื่อเรารักตัวเองได้สิ่งที่ดีๆที่จะดึงดูดเข้ามาก็คือคนที่รักตัวเราเหมือนที่ตัวเรารักตัวเองนะคะ นะ Nine of Cups จะได้รับ ใครจะเข้ามามอบสิ่งดีๆให้คุณในเร็วๆนี้นะคะ นะ Nine of Cups ผู้ชาย คนนี้เป็นคนอ่อนโยนโรแมนติกนะคะ แล้วก็เป็น คนที่ friendly นะ จะมามอบสิ่งดีๆในด้านอารมณ์ความรู้สึกให้คุณ ในเร็วๆนี้นะคะนะ อาจจะเป็นสิ่งของหรือเป็น มาพูดคุยนะ มาสารภาพอะไรบางอย่างให้คุณก็ได้นะคะ Nine of Cups นะคะ เป็นเรื่องดีๆ เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอาจจะเป็นเรื่องความรักได้ ความรักความสัมพันธ์นะคะ สองไม้เท้ามีการขยับขยายในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็น่าจะมีการพูดคุยกันนะคะ มีแผนร่วมกัน มีแผนงานร่วมกันที่จะขยับขยายในเรื่องของการงานมี ตั้งเป้าร่วมกันแล้วนะ อาจจะได้รับอะไรค่อนข้างจะกระทันหันในช่วงนี้นะคะ คนวันอังคารได้นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนวันอังคารนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพก็ระวังนะคะ พลัดตกหกล้มนะ ระวังนิดนึงก็ดีนะคะ ในเรื่องของการงานก็จะมีการแข่งขัน การเอาชนะในองค์กรเดียวกันนี่แหละค่ะนะคะ อาจจะมีความไม่เข้าใจ แล้วก็มีข้อขัดแย้งคอนฟลิกต์กันในหน่วยงานเล็กๆน้อยๆพอให้เรารำคาญใจเนาะ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ แต่ว่ามันจะทำให้เรารำคาญใจนะคะ นะ ไพ่ใต้สำรับเป็น The Temperance นะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับตัวให้ดีขึ้น ปรับสมดุลนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ในเรื่องการงาน การเงิน แล้วก็ ในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยมีการปรับตัวที่ดี มีการเยียวยา ที่ผ่านมามีการเยียวยา แล้วก็บางอย่างเนี่ย บางคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนสายงานได้นะคะ The Temperance นะคะ ค่อนข้างจะ เป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ โชคลาภมีไหมเนี่ย การเงินดีค่ะ คุณเป็นคนใช้เงินเป็นด้วย แล้วก็มีฐานการเงินที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ การงานก็มีการขยับขยายดี แต่จะมีบางเรื่องในเรื่องของการ ข้อขัดแย้งข้อคอนฟ lict ความไม่เข้าใจกันในหน่วยงานก็ได้ แต่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นนะคะนะ ในเรื่องของการงานการเงินคุณเป็นคนขยันมาก แล้วก็มีโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินที่ดีนะคะ ขยันมีทักษะพิเศษมีพรสวรรค์ในเรื่องของการที่จะทำงาน การเงินก็มาตามมาเลยนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะสำหรับการงานการเงินนะคะ แต่เป็นสิ่งที่คุณเป็น ได้จากศักยภาพของคุณเองนะคะ การเงินเนาะ อ้าวโชคลาภถามหามาแล้วค่ะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา จะเป็นมีทิศทางในทางที่ดีขึ้นเลยค่ะ เนาะ การเงินโชคลาภมาแล้วนะคะ Wheel of Fortune คนวันพฤหัสได้นะ มาพร้อมกับอะไร มาพร้อมกับคนเก่าๆของคุณ คู่เก่า คนเก่า แฟนเก่า กิ๊กเก่า คนที่เคยรู้จักเก่าๆนะคะ จะวนกลับมาแล้วนะคะ เหมือนกงล้อนะ กรรมจักรอะค่ะ Wheel of Fortune นะ ถ้าถามหาโชคลาภอาจจะนำมาได้นะ กับเพื่อนเก่าเนี่ยนะ มาดูนะ จริงๆด้วยมีการวนกลับนะคะ มีการปรับสมดุลในตัวเองนะ ภายใต้สำรับ มีการวนกลับของคนเก่าๆนะ มาพร้อมกับโชคลาภนะ ที่คุณจะได้รับนะคะ หกถ้วยมาบอกว่าสิ่งที่คุณเดินหนีกับคนเก่าๆอาจจะวนกลับมาได้นะคะ นะ วนกลับตั้งแต่ใบแรกเลยนะ The Strength ปิดด้วย2เหรียญนะ เพราะฉะนั้นมีการวนกลับแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องความรักหรือเปล่า ความรักความสัมพันธ์หรือการเงินการงานที่เข้ามา ที่แน่ๆคือคุณมีโชคมีลาภด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดู คำพรอวยพรจากพระพิฆเนศนะคะ ดูท่าทางฝนจะตก <laughs> ฟ้าร้องมาแล้ว พระพิฆเนศจะให้พรอะไรคะในช่วงนี้ Courage ขอให้มีความกล้าหาญค่ะ กล้าหาญที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามนะคะ นะ ท่านเป็น backup ให้อยู่แล้วนะคะ Personal Transformation นะ ให้มีการปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพนะ ปรับเปลี่ยนในทางที่ดีนะคะ ปรับอีกนิดนึงนะ อีกนิดนึงนะ แล้วก็ Energy Movement Movement ในพลังงานที่ไม่ดีออกจาก ตัวเรานะคะ พลังงานลบอย่าเอาไว้ในตัวเรานะคะ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในตัวเราจะดึงดูดเข้ามาเหมือนกับที่มีอยู่ในตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพลังงานลบ สิ่งที่ลบๆก็จะเข้ามาหาเรา เอ้ยเป็นกฎแรงดึงดูดเนาะ ถ้าคุณคิดที่ดีหวังดีสิ่งดีอยู่ในตัวเรานะ รักตัวเอง สิ่งที่เข้ามาก็จะเหมือนกับที่เราคิด สิ่งที่เข้ามาจะเหมือนกับที่เราคิด แต่จะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ เพราะฉะนั้น ให้คุณคิดดีทำดี แล้วก็พูดดีไว้ทุกอย่างจะดีๆเข้ามาในตัวเรานะคะ เราจะมูฟไปเรื่องของความรักในภาพรวมค่ะ สำหรับความรักของลัคนาราศีกันย์ของเมษายนนี้นะคะ จะดูเป็นภาพรวมเนาะไม่ได้แยกสถานะให้ แต่ถ้าแยกสถานะจะอยู่ในรายธาตุนะคะ ภาพรวมของความรักช่วงนี้นะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณก็คือมี connection นะจาก ใครบางคนจะติดต่อเข้ามาแน่นอน เพราะมีคนส่องแอบส่องแอบมองคุณอยู่ แล้วก็มี judgment เนาะไพ่ปาฏิหาริย์ที่จะมีการฟื้นกลับคืนกลับมา ในบางสิ่งที่คุณยังไม่รู้นะ คุณจะได้รู้ในสิ่งที่คุณยังไม่รู้นะคะ ฟื้นคืนชีพมาแล้วนะ โอเค เรามาดูใบแรก ใบแรกมาเลยค่ะ The Lovers <laughs> คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เนาะ มีความรักเข้ามานะคะ มีคู่เข้ามานะ ลัคนาราศีเมถุนได้ ถามหาความรักคนรักก็มานะคะ Page of Wands คนนี้มี passion ค่อนข้างสูง มีแรงบันดาลใจ มีพรสวรรค์นะคะ มีความกระตือรือร้น และอยากที่จะทำนั่นทำนี่นะคะ เป็นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ Page of Wands นะคะ Justice นะ Justice คือของจริงอะค่ะนะ ไม่ว่าการตัดสินใจหรือความยุติธรรมจะกลับมาหาคุณเสิร์ฟถึงที่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณ หันหลังให้ในบางอย่างเนี่ยอาจจะมาปรากฏเป็นความจริงให้คุณรู้ให้คุณทราบ สามารถที่จะตัดสินใจได้ในไพ่ใบแรกที่คุณรอการตัดสินใจ Justice มาบอกแล้วว่าคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ได้รับความยุติธรรม อะไรที่เป็นของจริงของแท้ <laughs> จะกลับมาหาคุณนะคะนะJustice มาบอกนะคะ ชัดเจนค่ะ คุณตัดสินใจได้นะคะ ความยุติธรรมเสิร์ฟถึงที่ ในเรื่องที่คุณยังคาใจอยู่นะคะไพ่ใต้สำรับแม้คุณกำลังจะเยียวยาอยู่ก็ตามนะคะ ตอนนี้คุณค่อนข้างจะทำสมาธิสี่ดาบขึ้นมาทั้งสองสำรับนะคะ คุณค่อนข้างจะเยียวยาตัวเองอยู่นะคะ อยู่ในที่ของตัวเองนะ ทำสมาธิ สงบเงียบในที่ของตัวเอง มีพื้นที่ของตัวเองนะคะ อยู่ใน safe zone เนาะ มาดูต่อค่ะ ความรักคุณเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะ เนี่ยแปดถ้วยก็ยังมา หลังจากที่คุณเดินหันหลังให้กับความรักมานะคะแปดถ้วยหันหลังให้กันแล้วแต่คุณก็ยังถือหนึ่งถ้วยอยู่นะ คุณก็ยังต้องการความรักที่ชัดเจน เป็นรักเดียวนะคะ ที่อยากได้นะคะ คุณอยากได้คนที่ชัดเจนกับคุณนะ อยากได้คนที่ชัดเจนกับคุณนะ แม้เขาจะหันหลังไปแล้วก็ตามนะคะ Queen of Cups คุณเป็นคน nice เป็นคน friendly อ่อนโยนนะคะ Queen of Cups ตัวคุณเนี่ยนะ ค่อนข้างจะ friendly อ่อนโยน พูดจาอ่อนหวานเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะ แล้วก็เป็นคนที่มีค่อนข้างจะมี sense นะ แล้วก็ sensitive พอสมควรเลยทีเดียว อ่อนหวานน่ารักนะคะสำหรับตัวคุณนะ Queen of Cups นะ ต่อมาค่ะ อ้าว เดี๋ยวคนนี้ก็ยังถือดาบ <laughs> มองคุณอยู่นั่นแหละนะคะ อาจจะอายุอ่อนกว่าคุณจริงๆด้วยนะ เด็กคนนี้เป็นคน ค่อนข้างจะมุทะลุเนาะ ค่อนข้างจะ แอบส่องแอบมองอยากรู้อยากเห็นประมาณนี้นะ แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะ แล้วก็รอคอยตื่นรู้นะคะ คนนี้ตื่นรู้รอคอยหาจังหวะเหมือนหาจังหวะเวลานะคะ หาจังหวะเวลาที่จะเข้ามาประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของความรักของคุณ เนาะ The Hangman รอนานแล้วนะนี่ อาจจะเป็นปีแล้วด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณเจอมาค่อนข้างจะเจ็บหนักเนาะ ถึงว่าทำไมถึงหันหลังทั้งสองสำรับ <laughs> 10 ดาบค่ะ เนาะ เจ็บหนักเลย จมกองเลือดหามเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ ยังกอดดาบอยู่เลยนะ <laughs> โดนไป10 ดาบ ยังกอดดาบไม่ทิ้งดาบนะ คุณยังมีพิษ มีฤทธิ์ มีสง มีพิษ มีภัยอยู่ มีฤทธิ์ ยังมี พิษสงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ใน10 ดาบของคุณเนี่ยนะ ต่อค่ะ คุณจะได้พบกับสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ 9 ถ้วยเนาะ 9 ถ้วยเป็น wish card นะ เป็นอะไรที่สมปรารถนา คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานะคะ มีคนมาให้เลือกเยอะเลยนะ อาจจะเป็นคนเพศเดียวกันได้ด้วยนะ 9 ถ้วยเป็นคนเจ้าชู้หน่อยๆ อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วในตอนนี้นะคะ นะ ความรักความสัมพันธ์ คุณขาดอยู่ถ้วยเดียวจริงๆ ถ้วยที่คุณถืออยู่ในมืออยู่ในเนี้ยนะ คุณขาดอยู่ถ้วยเดียวนะ มาดูต่อนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของราศีกันย์ ลัคนาราศีกันในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะ อ้าว จะพบปาฏิหาริย์แล้วค่ะ จะมีคนมายื่นมอบถ้วยให้แล้วนะคะ Page of Cup ค่ะ ความสุขความสมหวังรางวัลชีวิต เซอร์ไพรส์จะเข้ามาแล้วนะคะ นะ คุณจะได้รับอะไรบางอย่างจากคนบางคนนะคะ ที่จะเข้ามามอบให้คุณนะคะ เด็กถือถ้วยเข้ามาแล้ว คนนี้ nice ค่ะ น่ารักนะ อาจจะเป็นเด็กก็ได้ อาจจะเป็นอายุเป็นน้องคุณนะคะ เนี่ย มีเป้าหมายร่วมกันนะคะ การมีการขยับขยายมามอบดอกไม้ให้คุณแล้วแหละนะคะ น่าจะมีอะไรที่เข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ ในเร็วๆนี้นะคะ แต่นี้เรามาดูนะคะว่านางฟ้าจะแนะนำอะไร ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บทสรุปค่อนข้างดีนะคะ ในช่วง1เดือนที่จะเข้ามานี้นะ ให้เขาแอบส่องแอบมองไปค่ะ <laughs> คุณอยู่ใน safe zone นะ ค่อนข้างจะเป็น safe zone ของตัวเองนะคะ นะ แต่ก็คิดได้แล้วแหละนะ ห้อยหัวคิดอยู่ตั้งนานแล้วนะ Ask for help from the other ให้คนอื่นช่วยบ้างก็ได้นะ อย่าคิดคนเดียวเดี๋ยวหัวจะปวดนะคะ ห้อยหัวอยู่นานแล้วเนี่ยนะ Big happy chance นะ Big happy change คือจะมีอะไรความสุขที่ยิ่งใหญ่เข้ามาเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแล้วเข้ามาหาคุณนะคะ ดีมากเลยเนาะ Changes สิ่งที่คุณคิดตอนนี้น่าจะไม่ใช่นะ คิดอะไรอยู่ มาดูค่ะ ไพ่กระซิบรักบอกอะไรเอ่ยไพ่กระซิบรักในช่วงนี้บอกว่า relationship pattern นะคะ มันจะเป็นไปตาม pattern ที่เป็นอยู่ณเวลานี้นะคะ ในเรื่องของความรัก โอ้โห ลมแรงมากเลยค่ะ Receive with love and appreciation นะ ให้รับความรักและความชื่นชมนะ ให้รับความรักและความชื่นชมนะ appreciate นะคะ แล้วอันสุดท้ายก็คือ Like attract like คนนี้มีแรงดึงดูดต่อคุณมากเลยทีเดียวนะคะ Like attract like นะ ค่อนข้างจะ passion สูงมากเลยนะ เรามาดู Romance Angel นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง Chemistry เคมีตรงกันนะคะนะ น่าจะไปจากกันได้ไม่นานหรอกค่ะ แอบส่องแอบมองอยู่อย่างเงี้ยนะคะ Engagement น่าจะมีข้อตกลงอะไรร่วมกันนะคะ อีกไม่นานนี้นะคะ ในเร็วๆนี้นะ Engagement เข้ามาการมั่นหมายแต่งงาน ยังไม่ถึงแต่งงานค่ะ การมั่นหมาย การมีข้อตกลงร่วมกัน คนนี้เป็น True Love ของคุณค่ะ เนาะ อันนี้เป็นรักแท้ของคุณนะ ถ้ามีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจา มีการติดต่อสื่อสารเข้ามา ค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะ สื่อสารดีๆนะ ไม่ใช่ใช้อารมณ์ให้ใช้เหตุผลมากกว่านะคะ แล้วก็จะสามารถคุยกันได้นะ สำหรับลัคนาราศีกันย์ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ